ตอนนี้จะบอกว่าทำพาสปอร์ตเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ไม่ต้องไปถึงแจ้งวัฒนะกันอีกแล้วนะคะ เจ๊บ้านอยู่แถวประเวศแถวซีคอนอะไรอย่างเงี้ยก็ทำที่ธัญพักได้เลยนะคะ ชั้นสองใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีรวมตั้งแต่ตอนมาแล้วก็เข้าไปแล้วก็ทำเสร็จไม่เกิน สิบห้า นาทีเขามีหลายช่อง แล้วก็มีการจัดการที่ดีมาก เดี๋ยวอีกวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่สองเดี๋ยววันที่ห้าเนี่ยก็จะได้พาสปอร์ตแล้วถ้ามารับด้วยตัวเองเนาะเร็วมากๆจริงๆนะคะ
วันนี้นะคะเราจะแต่งหน้าเพื่อถ่ายรูปพาสปอร์ตกันนะคะ ซึ่งจะเป็นรูปขาวดำนะคะ เราอยากได้ลุคที่ดูแบบว่าธรรมชาติธรรมชาตินะคะ เหมือนไม่ได้แต่งอะไรเยอะแยะ แต่ว่าถ่ายออกมาแล้วสวยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องมาลงตัวบำรุงกันก่อนเลย ซึ่งโดยส่วนตัวเจ๊เนี่ยจะชอบใช้ในรูปแบบของเซรั่มน้ำนะคะ เพราะว่ามันซึมเร็วนะคะ ก่อนแต่งหน้านะคะจากนั้นนะคะก็ใช้ cushion ของชูอโมระนะคะ ตัวนี้จะให้เนื้อที่เหมือนรองพื้นมากเลยนะคะ แต่ว่าพกพาสะดวกแล้วก็ทาง่ายค่ะ มันก็จะปกปิดดีมากเลยนะคะสำหรับตัวนี้ หลังจากนั้นเราก็จะมาลงใต้ตากันนะคะ นี่เราก็จะมากลบใต้ตากันเพื่อให้ตาเนี่ยเนียนขึ้นนะคะ จะสังเกตได้ว่าสองข้างเนี่ย จะดูแตกต่างกันเลยหลังจากที่ลงใต้ตาเรียบร้อยแล้วนะคะ รอยลึกรอยคล้ำใต้ตาก็จะหายไปนี่ลงอีกข้างนึง เราก็จะใช้ cushion นะคะ เกลี่ยเบาๆค่ะ ให้มันดูเป็นธรรมชาติไม่เป็นขอบนะคะ นิ้วค่ะ นิ้วเป็นอะไรไม่รู้ค่ะ นิ้วงอไม่ได้ค่ะ เรามาปัดใต้ตากันนะคะสำหรับคนที่สงสัยว่าจะต้องใช้แป้งฝุ่นไหมหลังจากใช้ cushion นะคะ ก็คือเราจะใช้เป็นบางส่วน เช่น ใต้ตาที่ลงคอนซีลเลอร์แล้วก็เปลือกตานะคะ สำหรับการแต่งตาวันนี้นะคะ เลือกที่จะแต่งแบบให้ดูเป็นธรรมชาตินะคะ ไม่ดูโบ๊ะจนเกินไป ก็ทาสีเปลือกตาด้วยสีทองทองนะคะ อันนี้เพื่อให้ดูเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีสีขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่ว่าเราจะต้องเขียนขอบตาให้สวยๆ เพราะว่ามันเป็นรูปขาวดำนะคะ อันนี้ก็ทาใต้ตาด้วยสีเดียวกันนะคะ หลังจากนั้นก็จะใช้สีน้ำตาลเข้ม ลงบริเวณที่ชิดกับ เปลือกตานะคะ ด้านในนะคะ นี่เพื่อให้มันมีโครงขึ้นมาเวลาถ่ายรูปเนี่ยมันจะได้เห็นตัวของขอบตาเราชัดๆ แต่ว่าไม่แข็งจนเกินไปให้มันดูเบลอๆฟูๆ หลังจากนั้นเราก็กรีดอายไลเนอร์ อย่างที่บอกเราจะให้ลุคธรรมชาติไม่ต้องกรีดวิ่งออกไปเยอะ หลังจากนั้นเราก็จะเขียนคิ้วค่ะ เขียนคิ้วเขียนตั้งแต่กึ่งกลางคิ้วนะคะ แล้วก็ไล่ลงไปที่ปลายคิ้วนะคะ เว้นบริเวณหัวคิ้วไว้ค่ะ แล้วก็ใช้แปรงค่ะ เช็ดให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็เอามาปัดฝุ่นๆที่เหลืออยู่บริเวณคิ้วเพื่อมาปัดตรงหัวคิ้วให้สีมันอ่อนกว่าตรงกลางและตรงหาง หลังจากนั้นเราก็ใช้ดินสอเขียนคิ้วค่ะ เขียนที่ท้องคิ้วนะคะ ให้เส้นเนี่ยคมขึ้น มีมิติมากขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้แปรงที่ติดมานะคะ ปัดบริเวณหัวคิ้วอีกทีหนึ่ง ติดขนตาปลอมค่ะ วันนี้เราใช้แบบธรรมชาตินะคะ นี่ ติดรอให้กาวแห้งสักพักหนึ่งก่อนแล้วค่อยติดมันจะติดง่ายขึ้น ไม่งั้นมันจะไหลไปไหลมา แล้วก็จัดทรงมันนิดนึงค่ะ ปัดขนตาล่างกันค่ะ วันนี้เราจะปัดขนตาล่างให้เด้งๆเลย ปัดกรอบหน้านะคะ บริเวณคางสองข้างนะคะ เพื่อให้มีกรอบหน้าอย่าลืมนะคะ ตรงเหนียงเนี่ยเราจะต้องปัดเพื่อให้มันไม่เห็นเหนียงให้เห็นคอลึกไป หลังจากนั้นก็บริเวณ หน้าผาก แก้มนะคะ ตรงนี้เราก็วนๆๆๆเพื่อให้มันดูมีมิติขึ้นมาเวลาถ่ายรูปเนี่ยมันจะได้ดูหน้าเรียวขึ้นนะคะ เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราจะมาทำจมูกกันนะคะ งัดดั้งกัน ก็เหมือนอย่างเทคนิคที่เจ๊เคยบอกนะคะ เราก็จะใช้ดินสอเขียนคิ้ว เขียนเป็นรูปแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามือถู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 นะคะ เกลี่ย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 ให้มันดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ ไม่ให้มันเป็นเส้นชัดเจนนะคะ แต่จะเห็นได้ว่าดั้งมันจะถูกงัดขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลยตอนนี้ เห็นไหมเอามือลูดลูดลงไป หลังจากนั้นนะคะ เอาคอนซีลเลอร์สีที่อ่อนกว่าผิวเยอะๆนะคะ ทาเป็นเส้น ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่มีคอนซีลเลอร์เนี่ยดั้งมันก็จะไม่โด่งขึ้นมา เราต้องใช้คอนซีลเลอร์สีอ่อนเนี่ยช่วยเพื่องัดให้มันดูเป็นมีมิติขึ้นมาค่ะ เนี่ยแล้วเราก็เกลี่ยลงมา อยากได้หยดน้ำก็เกลี่ยด้านล่างลงมานะคะ ปลายจมูกลงมานี่ก็จะเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะ ว่ามันจะแบบดูมีมิติขึ้นมาทันทีเลย เห็นไหม การปัดแก้มค่ะ เราจะปัดด้านบนนะคะ ก็คือว่าเราจะไม่ปัดเลยจากปลายจมูกหรือปีกจมูกนะคะ เพราะมันจะทำให้แก้มห้อย ถ้าเกิดเราปัดย้อยลงมา มันก็จะดูเหมือนแก้มย้อย เพราะฉะนั้นเราจะปัดแค่ไม่เกินปลายจมูกนะคะ
อาหารเช้าเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะ แต่ว่า เป็นมื้อที่สำคัญมาก เราควรจะนัดกับข้างบ้านก่อนนะคะ ถ้าใครเป็นบล็อกเกอร์ก็ นัดกับข้างบ้านนิดนึงเธอตัดบ้านจะตัดยากกี่โมงอะไรอย่างงี้ ได้เตรียมตัวถ่ายให้พอดีกัน อ่า กินเกี๊ยวเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ต้องมา ซับนิดนึง คือเราเป็นคนปกติอะใช่ไหม เวลาเราแบบ แต่งหน้าในชีวิตประจำวันเราก็ต้องกินนู่นกินนี่เนอะ ไม่ใช่แบบเราจะไม่กินอะไรเลย ก็เลยไม่ได้แคร์ว่าจะต้องแบบแต่งให้เสร็จก่อนแล้วค่อยให้ดูกัน ก็อยากให้เห็นเลยว่าเฮ้ย เราแต่งหน้าเสร็จหรือระหว่างวันชีวิตประจำวันเราก็กินข้าวได้อะไรได้เสร็จแล้วพอเรากินเสร็จเช็ดเสร็จเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็จะมีแบบ cushion หรือรองพื้นหรือแป้งที่มันหลุดไปเราก็แค่เอามาแบบเติมเติมอะไรเงี้ย โอเคแล้วรถตัดหญ้าเขาถอยไปแล้วไงเรื่องของเรื่อง ตอนนี้เราก็มาคุยกันได้ปกติเจ๊ดีใจมากเลย เรามาถึงส่วนของการทาปากกัน ซึ่งก่อนที่จะทาปากเนี่ยเจ๊เนี่ยเป็นคนที่ปากแห้งมาก ทุกๆคนก็จะเห็นบ่อยๆเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะไม่ค่อยตึงอ่ะ เพราะอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ทราบว่าด้วยอายุหรือว่า
หรือว่าด้วยการที่เราบินบ่อย ถึงกินน้ำถึงไรปากก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนก็จะเป็นเหมือนกันนะ อันนี้ตัวนี้เคยเห็นแล้วในคลิปนะคะ เป็นของ Physicians Formula ตัวนี้เนี่ย แต่ไม่เคยได้อธิบาย คือตัวนี้จะเป็น เอ่อ เขาชื่อว่า Plump Potion นะคะ ตัวนี้เนี่ยเวลาเราทาไปแล้วเนี่ย มันจะช่วยให้ปากเราเนี่ยตึงขึ้นนิดหนึ่งเด้งออกมาตุยๆ แต่ไม่ได้แบบโหถึงกับเบิร์นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ไม่เป็นอันตรายนะคะ นี่เดี๋ยวจะทาให้ดูกันเลย อ่า แต่แล้วกันนะ อันหนึ่ง เอฟเฟกต์ของมันเนี่ยมันจะคือมันจะเงาไง แล้วมันเงามาก ก็คือว่าถ้าเราจะทาลิปที่เป็น matte เนี่ย ก็เจ๊ก็จะแนะนำให้ทาให้เสร็จก่อน แล้วพอปากมันตุยแล้วตึงแล้ว เราก็เอาทิชชู่เนี่ยปาดมันออกหน่อย แล้วก็ค่อยทาเอ่อลิป matte ของเรา เวลาที่ทาไปแล้วตอนเนี้ยจะรู้สึกว่ามันจะเย็นๆอ่ะ อ่า ตอนนี้มันก็เริ่มแบบตึงขึ้นมาแล้ว จะเห็นว่าร่องเมื่อกี้ที่มันลึกอ่ะ มันก็จะดูแบบตื้นขึ้น แต่มันไม่ได้แบบว่าโอ้โห ไม่เห็นร่องเลยนะ แต่มันก็อาจจะตื้นขึ้นแล้วตึงขึ้น เห็นไหม จะเห็นว่าปากเจ๊ตรงเนี้ย คือมีแบบเหมือนตุยๆขึ้นมา ตอนแรกก็พยายามสังเกตเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะเอฟเฟกต์ของความวาวหรือเปล่า แต่คิดแล้วว่าดูแล้วอะสังเกตแล้วให้เพื่อนดูใครดูก็รู้สึกว่าจริง มันก็ตุ๋ยขึ้นมานี่ไง ตอนนี้ก็ปากเหมือนจะหนาขึ้นนิดนึง อ่ะทีนี้ก็จะเช็ดมันออกเบาๆ เพราะว่าลิปสติกที่จะทาต่อไปเนี้ยก็ไม่อยากให้มันแบบเยิ้มมาก เพราะเวลาไปถ่ายรูปแล้วมันจะไม่สวย เดี๋ยวก็จะเช็ด เช็ดช้าๆวันนี้ลิปที่เราจะทานะคะ วันนี้เป็นของ Flormar แท่งนี้เนี่ยคือได้มาตั้งแต่แบบต้นปีน้องนุ่น น้องนุ่นนบลักษ์เขาเอามาให้ปีใหม่เป็น gift set จาก Flormar แล้วก็แบบใช้แล้วก็แบบเฮ้ยชอบเลย มันจะออกส้มๆชมพูชมพูอ่ะจะเป็นลักษณะเนี้ย คือทาเป็น everyday look ได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เราต้องซ้อมทำหน้ากันก่อน เพราะเวลาถ่ายพาสปอร์ตเนี่ยเขาจะไม่ให้ยิ้มเห็นฟัน คือการถ่ายรูปเนี่ย เออเจ๊จะบอกว่ามันจะต้องมีแบบ inner ถ้าเกิดว่าเขาให้เราถ่ายรูปปุ๊บเราแบบ พอเรานึกอะไรไม่ออกหน้าเราจะนิ่งหน้าเราจะเกร็ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเทคนิคเวลาไปถ่ายรูปเนี่ยมันจะต้องมี inner นะคะ ทุกคนก็จะต้องคิดคำไว้คำหนึ่งอยู่ในใจสำหรับเจ๊เจ๊อาจจะแบบว่าเป็นแอร์บ่อยไง เจ๊ก็อาจจะคิดคำว่ายินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ welcome ค่ะ อะไรอย่างเงี้ย ขอให้ทุกคนคิดคำประมาณเนี้ยไว้ในใจสักหนึ่งคำ แล้วค่อยถ่ายรูปนะคะ เหงื่อแอบตกนิดนึงไม่กล้าเปิดเสียงไม่กล้าเปิดอะไรเลย พัดลมพัดลมกลัวเสียงเข้า อ่ะ เราลองคิดดูนะคะในใจ เช่นคำว่า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะนะ หน้าก็จะออกมาเป็นแบบนี้
อ่าถึงแม้ว่าเราจะยิ้มไม่ได้เห็นฟันไม่ได้แต่ถ้าเราคิดไว้ในใจเนี่ยมันก็จะมีคำออกมาแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้คิดอะไรเลยหน้าเราก็จะนิ่งอาจจะเกรงอาจจะดูเป็นแบบ และนั่นคือรูปที่ได้ ถามว่าโอเคไหม เราต้องใช้มันไปอีกนานนะคะเจไม่โอเคเจก็จะขอแอบคิดในใจไว้แล้วกัน เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะถ่ายมาให้ดูด้วยนะว่าหลังจากที่ถ่ายพาสปอร์ตไปแล้วเนี่ยแล้วจริงๆแล้วหน้าเจออกมาเป็นยังไงและสำหรับวันนี้เดี๋ยวจะต้องรีบไปแล้วค่ะตอนนี้ สิบโมงสิบนาทีเดี๋ยวจะไปไม่ทันก่อนเขาปิดพักเที่ยงนะคะสำหรับวันนี้นะคะเจเป๊กนะคะแล้วก็น้องอันเนี้ยเขาเรียกคุณป้าอะไรไม่รู้อะในเรื่องมูมินน่ะจะต้องลาไปก่อนใครที่รักเจชอบเจนะคะก็สามารถกดแชร์กดไลค์กด subscribe ได้นะคะแล้วก็ชอบมากก็ช่วยแชร์ด้วยแล้วกันนะจ๊ะแล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะอ่ะทำหน้านิ่งพร้อมกัน Welcome ค่ะ